สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอ แนะนำการอนุมัติสถานที่ผลิต และสถานที่นำเข้าสำหรับผู้ประกอบการรายใหม่ โดยกลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภค และเภสัชสาธารณสุข สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุงค่ะ มาถึงขั้นตอนที่ 4 การยื่นคำขอออนไลน์ เรื่องจัดการสถานที่ โดยผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องเตรียมรายการเอกสารที่ใช้ยื่นประกอบการจัดการสถานที่ผ่านระบบ e-submission ซึ่งท่านสามารถดาวน์โหลดรายการดังกล่าวจากเมนูเครื่องสำอาง หน้าเว็บไซต์ของกลุ่มงานได้เลยค่ะ และที่สำคัญท่านจะต้องเตรียมเอกสารทั้งหมดให้อยู่ในรูปแบบของ PDF เพื่ออัปโหลดไฟล์ค่ะ โดยรายการเอกสารที่ท่านต้องยื่นเพื่อประกอบการอนุมัติสถานที่ผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอาง จะมีทั้งหมด 14 รายการ ซึ่งอาจจะแตกต่างกันบางรายการ ในกรณีเป็นสถานที่ผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอางค่ะ ซึ่งทั้งหมด 14 รายการประกอบด้วย 1. หนังสือรับรองนิติบุคคล 2. บัตรประจำตัวประชาชน 3. สำเนาทะเบียนบ้านของสถานที่ผลิต นำเข้าหรือสถานที่เก็บเครื่องสำอาง โดยมีรายละเอียดของเจ้าของบ้าน 4. สำเนาหนังสือมอบอำนาจ และแต่งตั้งผู้ดำเนินการ ซึ่งได้ยื่นต้นฉบับไว้ที่สำนักงานอย.แล้ว พร้อมลงลายมือชื่อรับรองสำเนาเอกสารค่ะ ลำดับที่ 5 ข้อมูลทั่วไป เช่น ที่ตั้ง ลักษณะกิจการ โครงสร้างองค์กร ข้อมูลการจดแจ้งเครื่องสำอางค่ะ และ 6 แผนที่สังเขปแสดงสถานที่ติดต่อและบริเวณใกล้เคียง 7. แผนที่สังเขปแสดงสถานที่ผลิตหรือนำเข้า และบริเวณใกล้เคียง 8. แผนที่สังเขปสถานที่เก็บรักษาเครื่องสำอางและบริเวณใกล้เคียง 9. แผนผังภายในของสถานที่ผลิตเครื่องสำอาง หรือสถานที่นำเข้า โดยจะชี้แจงรายละเอียดในขั้นถัดไปค่ะ ข้อ 10 แผนผังของสถานที่เก็บเครื่องสำอาง 11. สำเนาใบประกอบกิจการโรงงานตามที่พรบโรงงานกำหนดไว้ หรือสำเนาใบอนุญาตประกอบกิจการในนิคม 12. รูปถ่ายป้ายสถานที่ผลิตเครื่องสำอาง ติดบริเวณทางเข้าสถานที่ผลิต หรือกรณีสถานที่นำเข้าเครื่องสำอาง ให้ติดบริเวณทางเข้าสถานที่นำเข้าเครื่องสำอางค่ะ ข้อที่ 13 เอกสารแสดงระบบการผลิต วิธีการผลิตเครื่องสำอางโดยย่อ พร้อมระบุแรงม้าเครื่องจักร แต่ละขั้นตอนการผลิตหรือบรรจุค่ะ และสุดท้าย หนังสือรับรองสถานที่ผลิตหรือนำเข้าตามประกาศกระทรวงว่าด้วยหลักเกณฑ์การรับรองสถานที่หรือหนังสือรับรองมาตรฐานการผลิตตามอาเซียน GMP ค่ะ โดยต่อไปจะเป็นการเน้นย้ำในรายการบางรายการที่ผู้ประกอบการอาจเตรียมเอกสารได้ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนค่ะ โดยขอเริ่มเน้นย้ำที่ข้อที่ 3 กรณีสำเนาทะเบียนบ้านของสถานที่ผลิตหรือนำเข้า หากกรณีที่ผู้ยื่นขอไม่ได้เป็นเจ้าของบ้านเอง ท่านผู้ประกอบการจะต้องแนบหนังสือยินยอมให้ใช้สถานที่หรือสัญญาเช่า ซึ่งต้องแนบเอกสารแสดงความเป็นเจ้าของของผู้ยินยอมหรือผู้ให้เช่า ซึ่งออกโดยหน่วยงานของราชการ เช่น สำเนาทะเบียนบ้านหรือสำเนาโฉนดที่ดิน สำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ยินยอมหรือผู้ให้เช่า รวมถึงสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้รับการยินยอมหรือผู้เช่าค่ะ และรายการที่ 4 สำเนาหนังสือมอบอำนาจและแต่งตั้งผู้ดำเนินการ ซึ่งได้ยื่นต้นฉบับไว้แล้วที่อย.พร้อมลงลายมือชื่อรับรอง สำเนาเอกสาร ซึ่งแบบฟอร์มนี้จะต้องเป็นหนังสือมอบอำนาจที่มีลายเซ็นจากเจ้าหน้าที่สสจ.เรียบร้อยแล้วเท่านั้นค่ะ สำหรับข้อที่ 5 ข้อมูลทั่วไป เช่น ที่ตั้ง ลักษณะกิจการ โครงสร้างองค์กร ข้อมูลองค์กร และข้อมูลการจดแจ้งเครื่องสำอาง ซึ่งท่านสามารถดูตัวอย่างได้ในคู่มือสำหรับผู้ประกอบการหน้าที่ 162 ค่ะ สำหรับข้อที่ 9 แผนผังภายในของสถานที่ผลิตเครื่องสำอางหรือนำเข้าเครื่องสำอาง ให้แสดงสัดส่วนและตำแหน่ง ที่สำคัญผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องแสดงการติดตั้งอุปกรณ์การผลิต การบรรจุ และต้องแสดงบริเวณหรืออาคารเก็บวัตถุดิบ วัสดุการบรรจุ รวมถึงผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป อุปกรณ์ป้องกันความรุนแรงของอุบัติภัย เช่น เครื่องดับเพลิง ตู้ใส่เครื่องปฐมพยาบาล และสุดท้ายจะต้องแสดงอุปกรณ์การจัดการกรณีสารเคมีหกหรือรั่วไหล โดยเมื่อท่านผู้ประกอบการเตรียมเอกสารทุกรายการเรียบร้อยแล้ว และจัดอยู่ในรูปแบบของ PDF เรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถยื่นคำขอออนไลน์ เรื่องการจัดการสถานที่ โดยท่านสามารถรับชมวิดีโอต่อจากนี้ ซึ่งจะอธิบายเกี่ยวข้องกับวิธีการในการกดยื่นคำขอออนไลน์ เชิญรับชมค่ะ และเมื่อท่านยื่นคำขอออนไลน์ผ่านเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว ท่านก็กำลังเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ นั่นคือขั้นตอนที่ 5 การยื่นหนังสือเชิญเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบสถานที่ค่ะ โดยท่านสามารถดาวน์โหลดตัวอย่างหนังสือเชิญเจ้าหน้าที่ได้ในเมนูเครื่องสำอาง หน้าเว็บไซต์ ในขั้นตอนที่ 5 ค่ะ และเมื่อท่านยื่นหนังสือเชิญเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้ว ทางเจ้าหน้าที่กลุ่มงานคุ้มครองผู้บริโภคสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพัทลุง จะเข้าทำการตรวจสอบสถานที่ผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอาง ตามเวลาที่ท่านได้นัดหมายไว้ค่ะ การเสร็จสิ้นขั้นตอนการขออนุมัติสถานที่ผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอาง อย่างไรก็ตาม แม้ว่าในการขอสถานที่ผลิตในครั้งแรก เจ้าหน้าที่จะดำเนินการตรวจเพียงแค่ 4 หมวด แต่ท่านผู้ประกอบการจำเป็นจะต้องเตรียมเอกสารตามคู่มือและแบบตรวจประเมิน ไว้ทั้งหมด 10 หมวด เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการตรวจเฝ้าระวังประจำปีค่ะ ซึ่งท่านจะต้องมีเอกสารและการบันทึกครบถ้วนทั้ง 10 หมวดค่ะ และเมื่อผู้ประกอบการ ได้รับการอนุมัติสถานที่ผลิตหรือนำเข้าเครื่องสำอางเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมจดแจ้งเครื่องสำอางระบบอัตโนมัติ ซึ่งท่านสามารถขอจดแจ้ง ผ่านทางเมนูเครื่องสำอาง หน้าเว็บไซต์ของกลุ่มงาน และสุดท้ายผู้ประกอบการจะได้รับเลขจดแจ้ง เพื่อนำไประบุในฉลาก เพื่อจำหน่ายเครื่องสำอางต่อไปค่ะ โดยหากท่านไม่จัดเตรียมเอกสารและบันทึกให้เรียบร้อยและครบถ้วน ท่านอาจถูกเพิกถอนใบรับจดแจ้งเครื่องสำอาง ตามมาตรา 37 วงเล็บ 1 และต้องระวังโทษ ปรับตามมาตรา 63 ต้องระวังโทษ ปรับไม่เกิน 50,000 บาทค่ะ และสุดท้ายนี้หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการรายใหม่ ในการขออนุมัติสถานที่ผลิต หรือนำเข้าเครื่องสำอางได้ง่ายขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ